สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ทำมาตรา 39 ถ้าอายุ ห้าสิบห้า แล้วลาออกจากผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วไปสมัครมาตรา สี่สิบ ต่อ สี่ เดือน อยู่ๆเกิดเสียชีวิตแบบนี้จะได้เงินค่าทำศพจากที่เคยทำมาตรา 39 และจากมาตรา สี่สิบ ไหมคะ คือข้อมูลเนี่ยเกือบจะชัดแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็คือในเรื่องที่คุณบอกว่าคุณไปต่อมาตรา สี่สิบ เนี่ย คุณหมายความว่าคุณออกจากมาตรา 39 วันนั้น แล้วคุณสมัครมาตรา สี่สิบ ในวันนั้นเลยใช่ไหม หรือหมายความว่าคุณอาจจะออกมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ยมาสมัครมาตรา สี่สิบ ได้ สี่ เดือนแล้วเสียชีวิตนะครับ มันจะเป็นข้อมูลตรงไหนกันแน่ ดังนั้นเพื่อความชัดเจน เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าดูว่าจะได้ความคุ้มครองจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือไม่เนี่ย ให้เรานับระยะเวลาครับ หลังจากที่ออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นั้น แล้วเสียชีวิต ถ้าไม่เกิน หก เดือนครับ ไม่เกิน หก เดือนหลังจากที่ออกจากมาตรา 39 ครับ ยังมีความคุ้มครองในเรื่องของกรณีตายก็คือค่าทำศพ ยังมีอยู่ แต่ถ้าเกิน หก เดือนไปแล้ว แล้วเสียชีวิตไม่มีนะครับ ดังนั้นคุณอาจจะสมัครมาตรา สี่สิบ เร็วหรือช้าก็ไม่รู้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเสียชีวิตแล้ว ระยะเวลาที่นับหลังจากออกจากมาตรา 39 เนี่ยเกินหรือไม่เกิน หก เดือนเท่านั้นเองนะครับ เกินก็คือไม่ได้ ถ้ายังไม่เกินก็คือยังได้ คราวนี้ของมาตรา สี่สิบ จะได้หรือไม่ ของมาตรา สี่สิบ เนี่ยถ้าป่วยตายเนี่ยคือไม่ได้ เพราะเพิ่งส่งแค่ สี่ เดือนนะครับ จะได้รับความคุ้มครองคุณต้องส่ง หก เดือนก่อนนะครับ หก เดือนจึงจะเกิดสิทธิ์ เว้นแต่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ หนึ่ง เดือนก็คือได้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ